มันว่าตัวบุญฟังเซออยู่ยาบยาบสำหรับตัวบาปที่เป่าปีอยู่ตั้งหลังอะเอาแล้วก็จะบอกเรื่องฟ้า
นะเจ้าหาว่าไปเลยนะ
ได้ยังก็
ก็มาเป็นบาปเป็นกรรมอย่างไผที่ไหนไอ้หมูนี่ครับบาปคนบาปอะเออไอ้หมูนี่ว่ะอาจารย์หมูเนี่ย
คนบาป เออ เอาเจ้าบ่ได้เอ่ยชื่อเด้อ
ปากบดี
กระเป๋าปีอยู่ตั้งหลังไอ้ดดมยานะฮะจะมรณาภาพพละ
ฮะ ไข่ปากบดี
ชูนะปากก็ดี ว่าเขาเป็นตัวบาปตัวกรรมยังไง
โอ้ บ่ได้ว่าหรอ
อันอันถูมว่าแล้วไผว่าอยากมาได้ไหนว่า
โอ้เจ้าว่าเห็นอย่างอยากจะไปได้ป่าจ้างปีรู้
ว่าคือไผ
มันว่าจังเปมาก่อยแม่
เออข้างหน้าบ้านเนาะ
อ่าเอ้า
เอาล่ะ
ว่าเนี่ย
แม่เป็นใจไงวะ
แม่เนี่ยช่วยเป็นพยานนะสักขีพยาน
เป็นใจไงวะใส่หัวดีๆว่ะ
เอา
ผมใจมั้เออเว้ย
บ่ได้ว่าฮะไว้บตันและอีแม่คืนเพราะบตัน
ฮะ เขาได้ว่านะ
คืนป้อมได้ไว้ป้อมตันเอา
เออเขาได้หูบัดดีเว้ยบัดเดี๋ยวนี้
เออมัวเด้อทำใจเด้อเชียวคนเด้อ
มีนี่ฮกหูบัดนี้สักหู
เออ
ฮะ
ฮะโอ้แม่เป็นใจไงวะ
แม่ว่า แม่เป็นใจฮันล่ะเนี่ยเปิ้นว่าคนดีผีโค้มนะสู่เขานะคนบาป
อืม เออ คนดีกะเอ๊ะ
นะฮะดีเจ้าดึงดีบ่ได้ว่าเสียดสีไปเลย
เสียดสียังปีเนี่ยว่าเขาเป็นคนบาป
โอ้ตะกี้เจ้าว่าได้ก็
บาปอยู่ตั้งหลังอย่าบุญต่อจะอาจอย่า
โอ้บ่ใจใหญ่ ตัวบาปพยาไปไข่หันอีหยามาได้ว่าจ้างปีเหรอ
อืม ใช่จังปีกะ
เปิ้นว่าตัวบูนี่ฟังซออยู่หยาบหยาบ
เออเออเออ
เปิ้นว่าตัวบาปพยาไปไข่หัน
อ๋อบักให้หัน
อีหยา บัดได้ว่าเป่าปีแล้วหูบัดดีนะกินกาแฟนักไหน
อะ เอ
เนี่ยจ้างปีเนี่ย
อกาแฟถ้าอย่าดีดเขาหูเขามาดีด
เออ เนอะ นะมันเป็นครึ่งขัง
นะ
เออ
หนึ่งนังหรอก
กาแฟดิด
เฮ้ยหาได้รับไปไปให้ฝันเว้ย
เออกาแฟไทยเป็นน้ำยาคืนนี่
เออฟาน น่ะฮาล่ะเจ้าถึงว่าเราไปกินนักไปกินนักนะโหมันฟังอะอย่างมันเพี้ยนไปเหี่ยหมดอ่ะ
อืม
เออ
อืม
อืม
ไม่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 
ว่าไม่ว่าไม่ว่าไม่
เอาไม่จะไปพีดพีดกัน
เออ แม่น้ำมาด้วยกัน
แม่น่ะ
เบิร์ดจะได้อยู่ด้วยกันแหมคืนโห่มก่อน
นั่นเนาะตัวบุญนี่ฟังเศร้าอยู่หยาบยาบมันว่าตัวบาปพยาไปให้หัน
เออ เออแม่นแม่นแม่น
ศักดิ์สิทธิ์ไอ้มาทำพองพัน ตัวบาปตัวกรรมมันมีอยู่ปะเลอะก่อนว่าไอ้ละมาถามพองพัน จะไปว่าข้าเจ้าอูเพอ
เออเออ
จ้างปีหมู่นี้เลอะเทอะสู่อย่างมันน่าเสอะบอฟัง
จะไปด่ามันเนี่ยอีดูเขาอีดูเขาไปด่ามัน
เออน่าสละ
บ่ซื้อมันจะซื้อมันหูกรรมมาได้ มันปานบัก
เขาบัได้เสอะแต่ว่าเขาเง่าปีกลางปีเก้าเขาก็บ่ฟัง
โอ้ย
มาถามตัวบับตัวกำ
อะ ฮะละเนี่ยปากมันตึงบัดดีเนี่ยได้ขยันสีกปากละ
อันยังแค่ไม่เนี่ย อันยังแค่หม้อ
บัดเซอะเขาเงาไอ้วะ เออบุดกระเซอะบุดกระเงาไม่เนี่ยมันเป็ดตำหัวตำหางเนี่ย
ก็บ่ได้บ่ได้ว่านะ
โอ้
เจ้าว่า
ย
แม่วันนี้ว่าหรือยังได้ยินครับ
ว่าแล้วว่าแล้วฮะฮะก็
อ่าเอาละ มาละ
นี่นะพพญาพญานนักนะ
เอ้ยแม่อย่ามาเป็นใจเขาอ่ะ
ว่าใจเป็นใจเขาตัวว่าแต่ว่าสองตัวก่อน
เจ้าว่าหมู่จ้างปีนี่เขาตึงบัดเซอร์
เออ
ไอ้บ้านยังก็
ดูตะกี้ว่าบัดเซอะแต่บัดเซอะแต่เขาเงาอี
เซอร์แต่บัดเซอร์ ปีกลางปีเก้าอีกอะ
บอกตึนเหงาฮะเคยพูดยักคอลูก
เออเอากำมาเนี่ยกะ
แก้หยาแก้หยาอ๋อก็ต้อง
เออเอามามา
อาติว่าแล้วก็แล้วไปขอโทษกันแล้วกันอ๋อเออ
เออขอโทษค่ะ ไอ้พวกจ้างปี
โอ้แห่
เออคุณจ้างปี จ้างปีเขาบัดใจหน้าเสอะ
เออ
ไปอู้ละเถอะเอาปีตั้งหลัง
เอออีกอะอีกอะ
เขาตึงบะเง่าตึงบะซึงตึงห้าม
เออ
เป่าการตึงปีกลางปีก้อยมาถามตัวปรับและมาถามตัวปูน
เออ
เมื่อลูนน้องอย่าบอกคือไว้
อ่า
บะเซอะบะเง่าบะซึงตัวเองเนาะ
ต้องบอกมีคนเงาคนสุคนสึงและมาแปลงแก้มตึงก็ยังอึงงามฝนโอ้
ออมละเออ ไอ้นี่มัน
ฮากระตึง
เฮ้
ได้มือกันง่าวว่ะ
อ คณะได้มือกัน
ได้มือกันง่าวว่ะ
แปลงว่าแปลงแก้มตึงนี่มันได้กระโคตรหอเขาไม่ได้หรอ
ก็แก้มตึงอะไอ้
ขี้เกียจ ได้
พอยังอึ้งอยาก
อืมอย่าอึง
มองงามด้วยหน่อยอ่ะ
แงงอย่าแงงนี่แต่คืนกระเตะเต็มจ้า
เอา เอาอย่า
มันงามอีสอบอี
ก็คือลูกหลานถูกเขามาฮ้องอ่ะ เอา
เออ
เอาอย่า
อึงเนี่ยนะเนาะฟังเสียงมันเสียตัวเราจ้างเรามาเลยเนาะ
นี่หยัง เนาะ
ไปพอตอนน้อยเดี๋ยวมันอย่ามาเสียงดังแต่ดังว่ะ
อ๋อ นะ โอ้ มันอารมณ์ลูกไหนเข้าท้องมันแต่
เวลาเฮาจัดแล้วเขาเกิดเป็นอึงเนี่ยก็เสียงเขาดังไงเขาเนี่ย
เฮานี่เป็นอึ่งกะ
เปิ่งอึงอะก็
เข้าก้า
นี่นะ
อืม
เปิ่งอึงอีก
ยังหยังว่าอึ่งก็บ่ได้เอ๊ะหมู่นี้นี่
คำบอใจว่าเง่ากำสอบว่าเสอะกำสอบนะ
อึ่งนี่มันลำนะ
อันนั้นเข้า
ฮะ
เข้า
เออ อันนั้นมา
ตังบ้านเฮานี่เห็นห้องเข้าอึงอึงไข่อะเนาะอึง
เออ อึ่งใครอึ่งโคกอะ
อึงสีมนมนๆน่ะ
เจ้า
สีมนมนสีเทาเทาๆน่ะ
ก็ยังหยังบ้านว่าอึ่งบ่ได้ล้อมาบ่ใจฮ้อนใจหายอย่างหรอ
อึงมาได้เนาะ เออแม่นะมันจะเป็นหยัง
ไปหาเขาบาดจะมาเพียกหมดเดียวกันนะ
เออเออเออเพียกอะเพียกอะเพียกอะอันน่ะเรียกไปเหรอ
เป็นว่า
หมดเดียวกันเนอะ
เออเออฮะ
ไอ้
แม่ตั้งหน้ากัน
เป็นว่ามันแบบมากอึ่ง
อ๋อมันสอบ
ไอ้นี่มันแบบกินอึ่ง
อ่ะมันเฮ้ยเออเฮ้ยครับผม โอ้
ฮะ
มันเปิ่นเพื่อเล่นนะกะมันเปิงเปิ่น
มันมีแม่วันนี้เปิ้นเอาซอมาซอถวาย
แม่เนาะ แม่เนาะ
ป่อเจ้า
แม่เนาะปุ่นถ้าเราไปปอยก่อนเลยแม่
อ๋อ อันนี้มันแม่
เออถ้าไปปอยนี่อืมลาบบ่รอดแล้วมึงอีนี่เต้นยำๆแล้วนี่
แม่ละเจ้า มันแบบจะเป็นปอยนี่เนาะ
แม่เนาะ
อีแม่ยายใครเต้นนี่
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา
สื่อสาวแหล่ แหล่บ้านนาตาวาน
ตาหวานคอยพบน้องเขินนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี
ได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่า ไอ้นี้จากบ้านนามาหาน้อง
เฮ้ย
หวังประคองความฮักให้สดใส
เป็นสักขี
ขอให้น้องคนนี้จงเห็นใจ
พอเห็นใจเออที่ว่าอายโจรคนมามีตัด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 
คนบ่มี จบไปละหนึ่งเพลง อัน
สวยขยี้ใจสาวแม่ห้างนางไม้
ไม่ลูกต
ลูกติด
ี
ทรงกะใส่เคินเคินบาสวยเหลือเกินที่อยากใกล้ชิด
ส่งกะใส่ ไว้เหลือเกิน แต่ดาดา
เบิ่งเจ้าสิมีโลกติด
ก็พอได้คิดกับบุญได้ได้แต่ดาดา
ก็บ่ผิดกับบุญใดใด สวดชง องค์เอวบะอลังงานสร้างคัก
คักอีหลีแต่ดาดา
อีหลี สนองวาส
วาสนา
นาของไอเดดาได้ไหมคนดี สิมีบุญนอสาดีสิได้บายสิสุวรรณลานางตัดตัด.
กับวันลำ